อ่าสวัสดี สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ เอ ซี อี Gamer Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ เอส เอ นะครับผม อ่าแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม วี ไอ พี หนึ่ง นะครับผม ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ไม่มีตัวละครนะครับผม ช่องอาวุธเปิดสองช่องนะครับ เหรียญชุบมี ยี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับผม แต่ไม่มีเครื่องประดับนะครับ วงล้อเมจิกโบยังไม่ได้หมุนนะครับผม แรงระดับบอร์ด V นะครับผม แรงเมคาเวลเก้า หมายกันสร้างเวลเก้า สำรวจเวลสามนะครับ อ่า ส่วนปืนก็มีตามนี้เลยนะผมก็มี แลนดากอน เอ ดับเบิลยู พี นะครับผมเวลสี่นะครับผม ส่วนปืนอื่นๆก็ดูเองเลยนะครับผม ครับผม ไอ ดี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ใครสนใจยังไงก็อย่าลืมนะครับผม แอดไลน์มาคุยกันนะครับผม ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ ครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม <coughs> สวัสดีครับ